ราสมุส ฮอยลุนด์ ศูนย์หน้าค่าตัวแพงมหาศาล ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลงข้อความสื่อออนไลน์ ขอโทษแฟนบอล ปีศาจแดง หลังต้นสังกัดทำผลงานได้ยอดแย่ การพ่ายแพ้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่บ้านต่อ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสาม ในคาราบาวคัพ ถือเป็นการตกต่ำที่สุดของทีมในช่วงเวลานี้ และแน่นอนว่าเป็นสถานการณ์ที่ท้าทายสำหรับผู้เล่นทุกคนในทีม การสูญเสียความมั่นใจจากผลการแข่งขันที่ย่ำแย่นี้ อาจส่งผลต่อสภาพจิตใจของทีมในการแข่งขันที่เหลืออยู่ของฤดูกาล การลงข้อความของฮอยลุนในอินสตาแกรมสะท้อนให้เห็นถึงความรับผิดชอบ และความผิดหวังที่เขาและทีมรู้สึกและข้อความของเขาแสดงให้เห็นว่าเขาตระหนักถึงความคาดหวังจากแฟนๆ และความจำเป็นในการแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้น สำหรับการแข่งขันต่อไปกับฟูแล่มในพรีเมียร์ลีกจะเป็นโอกาสสำคัญสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการพยายามฟื้นฟูสถานการณ์และกู้คืนความไว้วางใจจากแฟนบอล การเผชิญหน้ากับทีมที่อาจมองว่าไม่เท่ากับทีมใหญ่ๆอย่าง เจ้าสัวน้อย อาจเป็นการทดสอบว่าพวกเขาสามารถเอาชนะความยากลำบากและกลับมาอยู่ในเส้นทางสู่ชัยชนะได้หรือไม่ ในท้ายที่สุด ฟุตบอลเป็นเกมที่ไม่แน่นอน และแม้ว่าผลการแข่งขันล่าสุดจะมีผลกระทบที่หนักหน่วง แต่ทุกๆนัดของพรีเมียร์ลีกยังมีความหมาย และเป็นโอกาสสำหรับทีมในการปรับปรุงตัวเอง และเส้นทางของพวกเขาในฤดูกาลนี้